สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกันในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันอังคารที่ 6 กันยายนฤดูกาลนี้ฟุตบอลมีให้ได้ติดตามได้ลุ้นได้เชียร์ทั้งสุดสัปดาห์และก็กลางสัปดาห์นะครับวันนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับฟุตบอลทั่วยุโรปเริ่มแล้วนะครับนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มมีหลายคู่เลยคัดเลือกเฉพาะคู่ที่น่าสนใจมาให้ได้ติดตามตี 2ครับมีคู่เซบีย่าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ทีเด็ดทุกแมตช์ @AD888
ทีมในลาลิก้าของสเปนเจอกับแชมป์พรีเมียร์ลีกจากอังกฤษนะครับผลงานหลังจากที่ออกสตาร์ทในฤดูกาลใหม่นี้เซบีย่าของโลเปเตกีไม่ดีเลยนะครับผลงานไม่ดีเลยเริ่มไป 4 นัดเพิ่งมีคะแนนเดียวไปอยู่อันดับ 16 ท้ายตารางเลยนะครับ 4 นัดนี่ไม่ชนะใครแพ้ถึง 3 เสมอ 1 ต่างจากแมนซิตี้ของเป๊ปผลงานก็ยังดีต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมจ่าฝูงแต่ว่าก็เป็นอันดับ 2 รองจากอาร์เซนอลนะครับผลงาน 6 นัดในพรีเมียร์ลีกมี 14 คะแนนไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับก็ยังลุ้นป้องกันแชมป์แล้วก็ลุ้นทุกรายการสำหรับฤดูกาลนี้แมนซิตี้เซบีย่าก็ถือว่าเป็นทีมระดับหัวแถวของสเปนอีกทีมหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในระดับถ้วยรองปีนี้ขึ้นมาเล่นอยู่ในถ้วยใหญ่นะครับผลงานของโลเปเตกีก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันในลีกแนวรุกก็จะใช้นักเตะโมร็อกโกอย่างเอเนสรีนะครับที่ลงไป 4 นัดยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับมีราฟาเมียนักเตะสเปนเองที่ทำได้ 1 ประตูสำหรับกองหน้านะครับแล้วก็ยังมี นักเตะกองหน้าจากเดนมาร์กแคสเปอร์โดเบิร์กนะครับนี่ได้มาจากนีสเพิ่งจะลงเล่นไปนัดเดียวนะครับส่วนตรงกลางปีนี้เซบีย่าได้อิสโกจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับทีมรวมทั้งอนันต์ยานาไซจากโซซิดัดมาอยู่กับทีมแต่ว่าตรงกลางนั้นนักเตะจะอายุเยอะหน่อยนะครับทั้งเฟร์นันโดบราซิลนี่4นัดเป็นนักเตะอายุกองกลางอายุ35 ปีนะครับลาเมล่าอดีตผู้เล่นสเปอร์ก็30 แล้วนะครับราคิติช34 ปีนะครับเดลานี่นี่เคยเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์มาอยู่กับทีมได้2ฤดูกาลก็31 แล้วนะครับส่วนใหญ่อายุเยอะกองหลังก็มีเคซุสนาบาส36 ปีแล้วครับแล้วก็ยังมีอเล็กซ์เตเลสอดีตผู้เล่น ของแมนยูเป็นบราซิลนะครับอายุ 29 ปี ดูแล้วไม่น่าจะต้านความแข็งแกร่งของแมนซิตี้ได้นะครับแม้ว่าแมนซิตี้สุดสัปดาห์จะมีโปรแกรมหนักเจอกับสเปอร์ก็ตามนัดนี้นัดแรกในทั่วยุโรปชื่อว่าเป๊ปเน้นครับเน้น 3 คะแนนนะครับคือฟุตบอลระบบเหย้าและเยือนสะสมคะแนนอย่างนี้อาจจะไม่ได้มุ่งมั่นทำประตูได้เยอะแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของเซบีย่าที่ไม่ดีในช่วงนี้ทำให้แมนซิตี้น่าจะทำได้มากกว่า 1 ประตูนะครับคือ 3 คะแนนเหมือนกันแต่ว่าถ้าทำได้จังหวะมาลงตัวพอดีแม้ว่าจะใช้ผู้เล่นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมีมากมายนะครับสำหรับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้แนวรุกก็มีฮาแลนด์เป็นอาวุธหนักที่ในลีกทำไป 10 ประตูจาก 6 นัดนะครับยังมีอาวาเรสกองหน้าอาร์เจนตินก็ทำประตูได้แล้วมีครบทุกตำแหน่งนะครับก็เลยมองไปที่แมนซิตี้ประเดิมรายการนี้สวยๆบุกไปเยือนก็จริงแต่ว่าเอาชนะด้วยผลต่างได้ 2 ประตูครับ 1 ประตูตั้งไว้แล้วประตูที่ 2 นั้นมีครับถึงแมนซิตี้เอาชนะเซบีย่าในช่วงที่ทีมฟอร์มกำลังไม่ค่อยดีแล้วก็เป็น 3 คะแนนของทีมเรือใบสีฟ้าครับ
ทีเด็ดทุกแมตช์ @AD888
จากกลุ่ม G ไปที่กลุ่ม H 2 ทีมใหญ่เจอกันแข่งตี 2 เช่นเดียวกันนะครับเป็น 2 ทีมเต็งของกลุ่มนี้ที่จะได้ผ่านเข้ารอบปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับยูเวนตุส 2 ทีมที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของยุโรปเต็มไปด้วยนักเตะชั้นนำ big name นะครับโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ลีกเอิงของฝรั่งเศส 3 ประสานแนวรุกก็ยังอยู่กันครบนะครับทั้งเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้แล้วก็ผลงานในลีกเอิงถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็เป็นจ่าฝูงแบบสบายๆนะครับเล่นไป 6 นัดมี 16 คะแนนขณะที่ ยูเว่ของอเลกรีผลงานไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับ5 นัดมี 9 คะแนนแต่ก็ยังไม่แพ้ทีมไหนหนักไปทางเสมอนะครับปีนี้ปารีสได้คริสโตฟ กาเตียมาคุมทีมแทนโปเชตติโน่นะครับก็ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันดีนะครับแต่ละนัดที่เอาชนะคู่แข่งนี่ทำได้อย่างน้อยๆ3 ประตูในลีกเอิงนะครับมีสะดุดเสมอโมนาโก 1 นัดเสมอ 1-1 นะครับก็เลย6 นัดคะแนนเต็มหายไป 2 อย่างไรก็ตามนะครับเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ด้วยกันอย่างยูเวนตุสก็น่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแตกต่างจากการสู้กันในฟุตบอลลีกในลีกเอิงนะครับเปแอสเช นอกจาก3ประสานในแนวรุกแล้วก็ได้โค้ชผู้จัดการทีมอย่างกาเจ ที่เคยคุมทีมเลียวเป็นแชมป์ลีกเอิงมาแล้วนะครับก็มีขุมกำลังในแดนกลางที่อยู่กันครบนะครับเวรัตินักเตะอิตาเลียนก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมชาติแน่นอนยังมีดานิโล เปเรรานักเตะโปรตุเกสอีกคนหนึ่งคือเรนาโตซันเชสนะครับแนวรับก็แข็งแกร่งใช้งานได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ฮาคิมี่เซคิโอรามอสปีนี้ลงเล่นไปแล้ว6นัดยังมีคิมเปมเป้มาคินยอสโนโนเมนเดสถือว่าขุมกำลังนี่พร้อมที่จะเข้ารอบลึกยังไงผู้เล่นระดับนี้ของเปแอสเชไม่น่าจะผิดพลาดในการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์นะครับส่วนยูเว่ของอเลกรีนารุกปีนี้ได้วลาโฮวิชที่ทำประตูจาก4นัดทำได้4ลูกเลยนะครับแล้วก็มีมิลิกอีกคนหนึ่งกองหน้า2คนที่ทำประตูได้นะครับคนอื่นๆก็มีนักเตะ อิตาเลียนแล้วนัดนี้อังเคลดิมาเรียอดีตผู้เล่นเปแอสเชที่ย้ายมาอยู่กับยูเว่เป็นปีแรกก็จะได้เจอทีมเก่าอยู่กับปารีสมา6ฤดูกาลก็ประสบความสำเร็จมากมายอีกคนหนึ่งก็เคยเล่นกับเปแอสเชคือราบิโอนะครับนักเตะฝรั่งเศสเองก็อยู่กับยูเว่ยังมีตรงกลางนะครับมีกัวดราโด นักเตะโคลัมเบียมีแมคเคนนี่ทีมชาติอเมริกา นะครับนี่เป็นนักเตะในแดนกลางของผู้มาเยือนส่วนกองหลังจะเป็นการประสานงานระหว่างนักเตะบราซิเลียนกับนักเตะอิตาลีนะครับ6คนกองหลังนี่มีอย่างละ3บราซิล3อิตาลี3นะครับทีมยูเว่ในยุคนี้เกมน่าจะเป็นฝั่งของเจ้าถิ่นปารีสน่าจะบุกมากกว่ายูเว่นั้นตั้งรับแน่นอนนะครับฟุตบอลอิตาลีนั้นก็มาเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับแต่ว่าคงจะต้านไม่ไหวเพราะว่าปารีสต้องการประเดิมสวยๆเช่นเดียวกันในนัดแรกของถ้วยใหญ่นะครับ1ประตูมีประตูที่2ก็น่าจะต้องทำได้นะครับต่อให้ยูเว่เหนียวขนาดไหนเจอ3ประสานที่3คนในลีกเอิงนี่ทำไปเกือบ20ประตูนะครับมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับได้3คะแนนที่ต้องการแล้วก็ชนะด้วยผลต่าง2ประตูเป็นอย่างน้อยเป็น2คู่ครับในเพจแอ๊ดดี้ชี้บอลเด็ดช่วงกลางสัปดาห์กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ